ค่ะมาดูในเรื่องของสุขภาพผู้สูงอายุกันบ้างค่ะ โดยโรงพยาบาลวิภาวดีก็ได้มีการจัดกิจกรรมในเนื่องในเดือนผู้สูงอายุ โดยมีนายแพทย์หญิงอัมพรเปรมปรีดาเปิดเสวนาในหัวข้อเรื่อง ดูแลผู้สูงวัยให้สุขภาพกายใจเกินร้อยค่ะ โรงพยาบาลวิภาวดีจัดกิจกรรมเนื่องในเดือนผู้สูงอายุ โดยมีการจัดบรรยายเรื่องผู้สูงวัยใจแกร่งสุขภาพแข็งแรง โดยแพทย์หญิงอัมพรเปรมปรีดาและเปิดเสวนาหัวข้อดูแลผู้สูงวัยให้สุขภาพกายใจเกินร้อย เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพกายและใจของผู้สูงวัย ตลอดจนมีความเข้าใจในแนวทางการปฏิบัติต่อผู้สูงอายุ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกหลานที่ต้องดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว ทั้งนี้พลโทนายแพทย์พร้อมพงษ์พีรบูลย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิภาวดี กล่าวถึงแนวทางการปฏิบัติเพื่อส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้สูงอายุให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงว่า ลูกหลานจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด โดยให้ผู้สูงอายุในครอบครัวออกกำลังกายอย่างถูกต้องและเหมาะสมกับวัยสม่ำเสมอ รวมทั้งต้องตรวจสุขภาพเป็นประจำ เพื่อที่จะรักษาโรคได้อย่างทันท่วงที
ผู้สูงอายุนี่ต้องอาศัย ลูกหลานฮะลูกหลาน คือต้องช่วยดูแลผู้สูงอายุเพราะผู้สูงอายุเนี่ยจะบาดเจ็บง่ายจะล้มง่ายล้มแล้วถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะกระดูกกระดูกสะโพกหักอะไรอะไรพวกนี้ตกเตียงอะไรอะไรคือต้องมีคนดูแลสักคนหนึ่งก็จะดีคนที่จะใกล้ชิดดูแลแล้วผู้สูงอายุจะพอใจก็คือลูกหลานแต่นี่ลูกหลานเนี่ยคงจะ แล้วแล้วแต่แล้วแต่ครอบครัวบางครอบครัวเขาก็ดูแลอย่างดีนะบางครอบครัวก็อาจจะจ้าง พยาบาลพิเศษหรืออะไรนะคอยคอยดูแลส่วนส่วนทางด้านอารมณ์นี่ก็ต้องก็ต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมก็โรงพยาบาลก็จะมีส่วนช่วยในการด้านอารมณ์ให้ให้เขาก็เรียกว่ารวมกลุ่มกันเป็น สมาคมหรือชมรมผู้สูงอายุเขาก็จะมีแนะนำกันเองในนั้นนะว่าจะออกกำลังกายทำอารมณ์ ให้แจ่มใสยังไงกินอาหารยังไงให้มัน ถูกกับสุขลักษณะ
ด้านนายประกาศิษย์ โบสุวรรณ ดารานักแสดง กล่าวเสริมถึงการดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ในครอบครัวว่ากำลังใจจากลูกหลานนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญมาก และการทำจิตใจให้ผ่อนคลาย ไม่เครียด ก็จะทำให้สุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้สูงอายุดีขึ้นด้วย
ก็ความกตัญญูเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรา อย่างน้อยเราได้ได้ได้ทำในสิ่งที่เราผมเชื่อว่าดีที่สุดในชีวิตเนี่ยดีกว่าไปทำอย่างอื่นทั้งสิ้นเลยนะครับอดทนทั้งทางกายและใจนะครับดูแลท่านให้อย่างดีที่สำคัญก็ตั้งใจทำมาหากินมีเก็บตังค์เยอะๆนะครับแล้วก็เป็นคนดีต่อสังคมด้วยครับ
นางดวงใจเทพนนท์กาญจนกุลวัย หกสิบห้า ปี ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เล่าว่า รู้สึกดีใจที่ทางโรงพยาบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ และเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่จะมีกิจกรรมส่งเสริมและแนะนำแนวทางในการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตแก่ประชาชนโดยทั่วไป